อยากให้หมอให้ความรู้เรื่องครรภ์แฝดความเสี่ยงในการคลอดก่อนกำหนดมีมากไหมนะคะ ก็คือในส่วนของครรภ์แฝดนะคะ โอกาสคลอดก่อนกำหนดมีมากกว่าครรภ์ที่มีลูกคนเดียวอยู่แล้ว เพราะว่ามดลูกมีขนาดใหญ่กว่าเด็กหนึ่งคนถูกไหมคะ อันนี้คิดภาพตามนะ คือถ้าเด็กหนึ่งคนน่ะหนักสองโลครึ่ง เด็กสองคนก็คือเฉพาะเด็กก็ห้าโลละ คือจะตัวใหญ่มาก เพราะฉะนั้นการขยายตัวของมดลูกที่เยอะมากๆเนี่ยแน่นอนมดลูกเรามีความสามารถในการรองรับและการขยายตัวได้จำกัดนะคะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่เขาจะรู้สึกว่าท้องที่ใหญ่ขนาดนี้เด็กอาจจะครบกำหนดแล้วเขาก็จะมีการบีบตัวนะคะ ทีนี้ถามว่าแล้วท้องแฝดเนี่ยโอกาสที่จะคลอดก่อนกำหนดเนี่ยมากกว่าท้องเดี่ยวอยู่แล้ว แต่ว่าแล้วท้องแฝดของเราถ้าเราตั้งครรภ์แฝดอยู่ แล้วเราไม่อยากจะให้ลูกเราคลอดก่อนกำหนดน่ะเรามีวิธีอะไรได้ไหมนะคะ มีค่ะสิ่งเดียวที่จะสามารถช่วยป้องกันการคลอดก่อนกำหนดในกรณีนี้ได้ก็คือคุณแม่จะต้องสังเกตอาการเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดให้ได้ก่อนที่ปากมดลูกจะเปิดนะคะ ซึ่งตรงนี้คือสำคัญมากๆ เพราะว่าจริงๆแล้วอาการที่จะก่อให้เกิดการคลอดก่อนกำหนดเนี่ยอาการแรกเลยนะก็คือเรื่องของการบีบตัวของมดลูกนะคะ คือมดลูกมีการบีบตัว ถ้ามดลูกไม่บีบตัวเนี่ยมันคลอดไม่ได้อยู่แล้วปากมดลูกไม่เปิดนะคะเพราะฉะนั้นคุณแม่จำเป็นจะต้องรู้ว่า อาการท้องแข็งหรืออาการท้องตึงที่กำลังเกิดขึ้น หรืออาการปวดหน่วงท้องปวดถ่วงปวดบีบอะไรที่เกิดขึ้นในณเวลาเนี้ยของเราอ่ะมีไหม ถ้ามีไม่ว่าจะเป็นปวดถ่วงปวดหน่วงปวดบีบ ท้องตึงท้องแข็ง หรืออาจจะเป็นท้องแข็งที่ไม่รู้ว่าลูกโก่งตัวหรือลูกดิ้นก็ตามนะ คือหมอให้นับรวมไปเลยนะคะ ถ้ามีอาการเหล่านี้นะคะ ภายในหนึ่งชั่วโมงเกินห้าครั้ง หรือมีอาการแบบนี้ทุกชั่วโมงเลยภายในหนึ่งวันนะคะ ขอให้คุณแม่รีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะคะ เพื่อที่จะได้ไปตรวจเพิ่มเติมว่าสรุปตอนนี้มดลูกเราแข็งตัวจริงหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆแล้วอาการแข็งตัวของมดลูกในช่วงอายุครรภ์ที่ยังไม่ครบกำหนดเนี่ย การสังเกตเองบางทีก็สังเกตได้ค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าเราแยกไม่ออก เพราะแล้วเราก็บางคนก็มีความเชื่อว่าอายุครรภ์ยังไม่ครบกำหนดนะไม่คลอดหรอก ซึ่งไม่จริงนะคะ การที่เราชะล่าใจนี่แหละเป็นเหตุปัจจัยหลักที่ทำให้มดลูกมันบีบตัวจนปากมดลูกเปิดแล้วเราก็ยับยั้งคลอดไม่ได้ เราก็เลยจะต้องให้คลอดก่อนกำหนด เพราะฉะนั้นคุณแม่ท่านไหนที่กำลังกังวลว่าตัวเองจะคลอดก่อนกำหนดนะคะ จะต้องสังเกตในเรื่องของอาการท้องตึงท้องแข็งท้องบีบ ปวดหน่วง ปวดทวง อะไรอย่างเงี้ย จะต้องสังเกตให้ได้ว่ามีหรือไม่มี ถ้าไม่มีก็แล้วไป แต่ถ้ามีเมื่อไหร่นะคะ ให้ดูว่าภายในหนึ่งวันมากี่ครั้ง ถ้ามาวันหนึ่งสองสามครั้งคือปกติ แต่ถ้ามาทุกชั่วโมงผิดปกติแน่นอนนะคะ ควรไปตรวจ หรือถ้ามาถี่ถึงขั้นชั่วโมงหนึ่งเกินห้าครั้งเมื่อไหร่ไปได้เลยนะคะ อันนี้คือด่วนมาก เพราะว่ามันถี่เกินนะคะ มีโอกาสที่ปากมดลูกจะเปิด หรืออาจจะมีภาวะน้ำเดินได้นะคะ ซึ่งตรงนั้นก็จะอันตรายมากเช่นเดียวกันนะคะ ยังไงหมอส่งกำลังใจให้เนาะ ส่วนใครนะคะ อยากจะฟังคลิปแบบยาวๆว่า แล้วอาการ แบบไหนที่จะบ่งบอกว่ากำลังจะคลอดก่อนกำหนดเนี่ย เพราะว่าในแต่ละอายุครรภ์อาการไม่เหมือนกันถูกไหม ถ้าหากอยากฟังแบบยาวๆนะคะ หมอเคยพูดไว้ก็คืออาการที่จะทำ เอ่อ อาการที่บ่งบอกว่าจะคลอดก่อนกำหนดในแต่ละอายุครรภ์เนี่ยมีอาการแบบไหนบ้างนะคะ สามารถที่จะไปฟังย้อนหลังได้นะคะ ในช่อง YouTube ก็ลองเสิร์ชดูก็ได้นะคะ คำว่าคลอดก่อนกำหนดนะคะ แล้วก็ตามด้วยหมอนุ่นนะคะ DrNoon เนี่ยแหละค่ะ แล้วคุณแม่ก็จะเจอคลิปของหมอที่พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็ลองกดเข้าไปฟังดูนะคะ แล้วเราจะได้ใช้ไปสังเกตอาการตัวเองเนาะ ยังไงก็ขอให้ตั้งครรภ์ครบกำหนดทุกๆคนเลยค่ะ